สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเดีย ppv ออกง่ายกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเดียมีรถครอบครัวอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งคันใหญ่ๆ สะดวกสบายมาแนะนำพี่ๆกันอีกแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปี 2018 ค่ะ ไมล์มาแบบน้อยๆเลยนะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ เป็น 2.4V 2WD นะคะคันนี้เลขทะเบียน 7719 ค่ะ สวยๆ งามๆเลย ก่อนจะไปรับชมกันนะคะ ฝากพี่ๆ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เดียเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner 2.4V นะคะ 2WD ค่ะ ปี 2018 มาในราคาพิเศษเพียงไม่ถึงล้านนะคะ 949,000 เท่านั้น ไม่มาแบบน้อยๆเลยค่ะ แสนนิดๆเท่านั้นนะคะ ตัวนี้จะมีกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ 3 เส้นนะคะ ข้างในจะเป็นร่องดำค่ะ ดูกันชนล่างนะคะ กันชนล่างนะคะ จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ เป็นคู่ล่างแบบกรอบโครเมียมค่ะ มาแบบสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ตัวไฟใสๆสภาพดีๆค่ะ ทะเบียนคันนี้ก็สวยๆเลยค่ะ 7719 เดี๋ยวเรามาดูไฟหน้ากันบ้างนะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็น LED bi-beam นะคะ จะมีดวงหลักเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ ส่องได้ยาว ส่องได้ชัด ส่องได้ไกลนะคะ อะไหล่หากันง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ เข้าอู่เข้าอะไรเข้าได้ทุกศูนย์นะคะ ไฟตัวนี้นะคะ สภาพกรอบมาแบบใสๆเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรกันอีกแล้วสำหรับตัวนี้นะคะ ดูรอยต่อเหนือซุ้มล้อนะคะ มากันแบบแนบสนิทเลยนะคะตัวแม็กที่ได้ของตัวนี้นะคะ จะเป็น two-tone นะคะ ร่องดำปัดหน้าเงานะคะ แม็กที่ได้จะเป็นแม็ก 18 ค่ะ ส่วนยางนะคะมาในปีใหม่ๆเลยนะคะ เป็นยางปี 22 ค่ะ มาแบบสภาพสวยๆเดิมๆใช้งานกันได้นานๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูเบ้าโช้คกันบ้างนะคะ เบ้าโช้คคันนี้นะคะ มาแบบเรียงๆเลยนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ มาสภาพดีๆเลยนะคะ ไม่มีการรั่วไม่มีการซึมนะคะ อยู่กันครบๆค่ะ เดี๋ยวลองดูตัวสีด้านข้างของตัวรถบ้าง ตัวสีด้านข้างของตัวรถนะคะ มาแบบเงาเงาใสๆโครงสร้างดีๆ สีแบบเดิมๆ ชั้นแลกเกอร์อยู่กันครบๆนะคะสำหรับคันนี้ ตัวกระจกข้างนะคะ จะได้เป็นกระจกข้างปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะได้ไฟเลี้ยวอยู่ที่ตัวกระจกข้างด้วยนะคะ เป็นไฟเลี้ยวเดิมๆของโตโยต้านะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ เป็นมูรากามิค่ะ ดูตรง มือจับบ้างนะคะ มือจับนี่จะเพิ่มความหรูหราให้โดยการใส่เป็นโครเมียมนะคะ ใช้สะดวกคล่องๆนะคะ แล้วก็จะมี keyless ให้ด้วยนะคะ ให้เข้ากันง่ายๆค่ะ ฝาข้างของคันนี้นะคะ จะเป็นสี two-tone นะคะ ข้างล่างจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ แล้วก็จะมีการบุนุ่มด้วยสีน้ำตาลนะคะ มาแบบหรูหราดูดีนะคะ แล้วก็จะเพิ่มมิติด้วยเส้นโครเมียมสีบรอนซ์เงินนะคะ ส่วนตัวกระจกนี่จะเป็น ออโต้ทุกบานนะคะ ให้ใช้กันง่ายๆ คล่องๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูตรงเบาะกันบ้างนะคะ เบาะที่ได้นะคะจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ ใช้กันสะดวกสบายมากนะคะ สภาพดีๆเดิมๆนะคะ นี่นะคะ ใช้งานได้สวยๆง่ายๆปกติปกติเลยค่ะ ตัวเบาะนะคะ สภาพไม่มียุบตัวนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยขาดอะไรนะคะ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ค่ะ มากันแบบเดิมๆเลยสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราดูพวงมาลัยกันบ้างนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะคะ ตามแบบฉบับของ Toyota ค่ะ เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ รับสายโทรออกก็ตรงนี้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงใช้กันตรงนี้ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้าปัดกันบ้างนะคะ หน้าปัดคันนี้นะคะ เป็นมาตรวัด เรือนแสงนะคะ สีขาวนะคะ แล้วก็จะบอกรายละเอียดหมดเลยนะคะ ตรงกลางประหยัดน้ำมันเท่าไหร่ เลขไมล์เท่าไหร่ เห็นกันตรงนี้เลยนะคะ ดูเลขไมล์ของคันนี้นะคะ 100,000 เท่านั้นค่ะ หายากมากเลยนะคะ รถไมล์น้อยแบบนี้นะคะ ไม่อยากให้พี่ๆพลาดกันเลยสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูตรงคอนโซลกันบ้าง คอนโซลคันนี้จะมาเป็นคอนโซลสีดำสไตล์สปอร์ตนะคะ ดูเท่ๆโฉบเฉี่ยวโฉบเฉี่ยวค่ะ ส่วนจอนะคะ จอที่ได้นี่ก็จะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ มาพร้อมกับระบบ Navigator นะคะ และยังเป็นกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเดียจะทดลองถอยหลังให้ดูนะคะ มากันแบบชัดๆเลยนะคะ ถอยกันง่ายๆ เห็นสิ่งกีดขวางรอบคันค่ะสำหรับคันนี้ใช้งานสะดวกสบายมาก อุปกรณ์จำเป็นพื้นฐานให้มาครบๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูตรงแอร์บ้างนะคะ แอร์ของ Fortuner นี่มาแบบเย็นๆฉ่ำๆนะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ ใช้งานกันง่ายๆค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลเข้มสวยๆนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นที่วางแก้วให้นะคะ ใช้กันครบๆสะดวกสะดวกเลย เกียร์นี่เกียร์นะคะ เกียร์จะได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เป็นแบบขั้นบันไดนะคะ ใช้งานง่ายๆคล่องๆนะคะ ไม่ยุ่งยากไม่จุกจิกในการดูแลรักษานะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับ Eco Mode Power Mode ก็กดกันข้างๆ ด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีระบบกันลื่นไถลมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คกันบ้างนะคะ เม็ดอาร์คคันนี้นะคะ มาแบบเดิมๆนะคะ อยู่กันครบๆค่ะ เรียงเส้นนะคะ ไม่มีบุบไม่มีงอนะคะ ดูสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ไม่มีลอกไม่มีล่อนนะคะ ไม่มีการพ่นสีทับใดๆนะคะ หัวน็อตรูเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยประแจนะคะ ไม่มีการชนด้านข้างแน่นอนตัวนี้ scuff plate ก็มีมาให้นะคะ เป็นสีดำตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งผู้โดยสารแถว 2 กันบ้างนะคะ ฝั่งผู้โดยสารแถว 2 นะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงฝาก็จะเป็น two-tone เหมือนกันนะคะ ดำกับน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ Fortuner เท่ๆ ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ มาแบบสวยๆ พร้อมใช้ค่ะ ด้านหลังดูสภาพเบาะดูสภาพนะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มๆ ดูหรูหรานะคะ สภาพเบาะดีๆ ไม่ยุบตัวนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยลอกรอยล่อนนะคะ ตรงกลางนี้นะคะ ก็จะเป็นพนักวางแขนนะคะ พร้อมกับมีที่วางแก้วน้ำสะดวกสบายตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ทันสมัยมากๆเลยสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราดูฝ้ากันบ้างนะคะ ฝ้ามาแบบสวยๆนะคะ สะอาดสะอาดเกลี้ยงๆนะคะ แอร์ให้มา ทั้ง2แถวนะคะ มาแบบ สวยๆนะคะ เย็นฉ่ำกันทั้งคันค่ะ เราลองมาเช็คเม็ดอาร์ตกันบ้างนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ เรียงเส้นสวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยชนรอยบุบรอยงอนะคะ คันนี้มั่นใจในโครงสร้างได้เลยค่ะ ว่าเป็นโครงสร้างเดิมๆนะคะ เราลองดู รอยต่อเหนือซุ้มล้อกันบ้างนะคะ สภาพดีๆเดิมๆค่ะ แม็กคันนี้นะคะ ไม่มีรอยครูดฟุตบาท ไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ เอาไปใช้กันต่อได้แบบสบายใจเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมี shark fin มาให้แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้มาแบบสวยๆเท่ๆไม่เกะกะนะคะ ตัวรถที่สูงอยู่แล้ว เสาอากาศเตี้ยๆอย่างนี้สามารถเข้าได้ทุกที่นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์ค่ะ สปอยเลอร์ก็จะมีไฟเบรกดวงที่3มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวกระจกนะคะ เป็นกระจกเดิมๆของ Toyota นะคะ เส้นไล่ฝ้าอยู่กันครบๆค่ะ ไฟนะคะ ไฟตัวนี้มาแบบสวยโฉบเฉี่ยวมากเลยนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ Light Guiding นะคะ มาแบบดูดีนะคะ ดูดีมากคันนี้ ส่วนด้านล่างนะคะ ตรงกันชนล่างนะคะ ก็จะฝังไฟทับทิมให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูยางอะไหล่ข้างล่างกันบ้างนะคะ ยางอะไหล่ข้างล่างนะคะ อยู่ในสภาพดีสมบูรณ์นะคะ ใช้งานง่ายๆนะคะ แชสซีเป็นเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราลองดูข้างในกันนะคะ ข้างในนะคะแค่แตะปุ่มนะคะ ประตูก็จะเปิดให้อัตโนมัติค่ะ เวลาเราถือของถือถุงพลุงพลังนะคะ เราแตะปุ่มเดียวนะคะ เปิดให้โดยอัตโนมัติเลยนะคะสำหรับคันนี้ แต่ถ้าเรามีผู้โดยสารแถว 3 นะคะ แอร์มีมาให้กันพร้อมแล้วนะคะ ทั้ง 3 แถวนั่งกันสบายเย็นฉ่ำกันทั้งคันค่ะ แต่ถ้าเราไม่มีผู้โดยสารแถว 3 แต่ด้วยความที่เป็นรถอเนกประสงค์ เราอยากจะเพิ่มพื้นที่สัมภาระนะคะ เราก็ทำการพับเบาะเลยนะคะ ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะคะ มันก็จะนี่นะคะ แล้วเราก็ยกขึ้นไปเกี่ยวแขวนได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากเลยสำหรับคันนี้ เพื่อเพิ่มพื้นที่โดยสารนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงร่องน้ำฝนนะคะ ดูไฟดูอะไรนะคะ เป็นผาดเดิมๆค่ะ หัวน็อตนะคะ รูเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยประแจค่ะ มาสภาพเดิมๆเลยนะคะร่องน้ำฝนสวยๆนะคะ สภาพดีๆเดิมๆค่ะ ไฟของตัวท้ายของ Fortuner ตัวนี้นะคะ เป็นผาดเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ เป็นไฟของสแตนเล่นะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าไม่มีการชนจนไฟท้ายแตก ไม่มีการเปลี่ยนนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆไว้ใจคันนี้ได้เลย เวลาเราจะกดปิดด้านหลังนะคะ เรากดจากปุ่มนี้ได้เลยนะคะ สะดวกสบายง่ายๆนะคะ แล้วรถก็จะปิดให้อัตโนมัติค่ะ ง่ายและสะดวกมากเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นทั้งรถครอบครัวและรถอเนกประสงค์นะคะ สภาพมาสวยๆงามๆเลยค่ะ ลองดูสีผิวด้านข้างของตัวรถคันนี้บ้างนะคะ สีผิวด้านข้างของตัวรถนะคะ ใสๆเงาๆงามๆนะคะ เป็นสีเดิมของตัวรถเลยค่ะสำหรับคันนี้ชั้นสีบางๆชั้นแลกเกอร์อยู่กันครบๆนะคะ ดูรอยต่อเหนือซุ้มล้อหลังด้านซ้ายบ้างนะคะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อหลังมาแบบแนบสนิทเลยค่ะ ดูแม็กนะคะ แม็กมาแบบเดิมๆไม่มีรอยครูดฟุตบาทนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆค่ะ คันนี้จะติดฟิล์มมาให้รอบคันแล้วนะคะ เป็นฟิล์ม 80 นะคะ กันร้อนได้ดีเยี่ยมมากๆเลยสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่นั่งแถว 2 กันบ้างนะคะ ที่นั่งแถว 2 นะคะ สภาพเบาะดูดีนะคะ ไม่มีการยุบตัวนะคะ ไม่มีรอยขาดรอยลอกรอยล่อนนะคะ สภาพดีๆเดิมๆนะคะ ดูตรงนี้นะคะ เห็นรอยแต้มสีไหมคะ เป็นรอยแต้มสีจากโรงงานนะคะ เป็นชิ้นส่วนเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนนะคะ ไม่มีการชนด้านข้าง ดูเม็ดอาร์คบ้างนะคะ มาแบบเรียงๆนะคะ สวยๆเดิมๆ สวยมากเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบตัว ไม่มีรอยเบี้ยวนะคะ มาดีๆเดิมๆเลยค่ะ สครับเพจอะไรมีกันมาให้ครบๆแล้วนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูประตูข้างคนขับบ้างค่ะ ประตูข้างคนขับนะคะ ประตูข้างคนขับค่ะ ตัวเบาะนะคะ สภาพดีๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ มาแบบสวยๆเลยค่ะ มีที่เก็บของให้ด้วยนะคะ มีโลโก้ Fortuner นะคะ ที่เก็บของด้านล่างมาแบบสวยๆค่ะ สภาพดีๆเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูเม็ดอาร์คกันบ้างนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ มาเรียงๆนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ ตัวหัวน็อตนะคะ อยู่กันเดิมๆ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยประแจนะคะ สติกเกอร์อยู่กันครบๆ ไม่มีลอก ไม่มีร่อนนะคะ คันนี้ได้เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคนขับและด้านหน้า และผู้โดยสารด้านหน้านะคะ คันนี้มาพร้อมแอร์แบ็กรอบคันด้วยนะคะ ทั้งแบบสะดวกสบายทั้งปลอดภัยนะคะ มีมาให้ครบๆแล้วนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรารอดูแม็กซ้ายหน้านะคะ ไม่มีรอยครูดนะคะ ไม่มีรอยเสียดสีฟุตบาทค่ะ มากันเดิมๆนะคะ ตัวหูข้างนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่กันครบๆนะคะ ไม่มีรอยชน ไม่มีรอยแตกนะคะ เป็นมุรากามินะคะ ผ่านเดิมๆเลยค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนนะคะ ตัวด้านข้างนะคะ รอยต่อมาแบบแนบสนิทนะคะ สภาพเดิมๆเลยคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงบ้างนะคะ ไปดูห้องเครื่องกันค่ะ Toyota Fortuner นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อคันนี้นะคะ มาด้วยเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ เป็น 2004 นะคะ ให้อัตราเร่งที่ไม่อืดเลยนะคะ ใช้ขับในเมืองก็ได้นะคะ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ออกต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน อัตราเร่งไม่ drop นะคะ คันนี้ขับสนุกนะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงสายไฟนะคะ สภาพดีๆเดิมๆนะคะ ไม่มีเปื่อยไม่มีผุนะคะ สภาพพร้อมใช้งานค่ะ ไม่มีของเหลวอะไรรั่วซึมนะคะ น้ำมันอยู่กันครบๆค่ะ รอยต่อสมบูรณ์นะคะ คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูตรงหัวน็อตแก้มกันบ้างนะคะ หัวน็อตแก้มนะคะ มาแบบเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยไขรอยประแจนะคะ ตัวไฟนะคะยังเป็นไฟเดิมๆนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนนะคะ หัวน็อตมาเดิมๆคันหน้าหม้อน้ำตรงๆนะคะ ไม่มีการบุบนะคะ ไม่มีการงอนะคะ ไฟฝั่งนี้นะคะก็เป็นไฟเดิมๆนะคะ ไฟด้านหน้าจะเป็นของไทโคอิโตะนะคะ หัวน็อตมากันแบบเดิมๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราดูฝากระโปรงบ้างนะคะ ฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตเป็นเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คอะไรอยู่กันครบๆค่ะ รูกลมๆนะคะ ยังคมอยู่นะคะ สภาพมาดีๆเดิมๆ สติกเกอร์นะคะ ไม่มีการพ่นสีทับเลยนะคะ คันนี้ไม่มีรอยแกะรอยลอกรอยล่อนนะคะ เป็นฝาเดิมๆเลยค่ะ เดี๋ยวดูหัวน็อตอีกฝั่งนึงนะคะ สภาพมาดีๆเดิมๆค่ะ พี่ๆเห็นตรงนี้กันไหมคะ เป็นโลโก้โตโยต้านะคะ เป็นการยืนยันเลยนะคะ ว่าตัวนี้เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรง ไม่มีการชนหนักแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเดียจะสรุปให้พี่ๆฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะโตโยต้านะคะ Fortuner ค่ะ ปี 2018 ค่ะ ราคาดีๆนะคะ 949,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะ ไม่ถึง 20,000 บาทเท่านั้นนะคะ เงินเดือน 40,000 50,000 ผ่อนกันสบายเลยคันนี้มาสภาพแบบไมล์น้อยๆเลยนะคะ 100,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นตัว 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ใช้งานในเมืองก็ไม่ได้กินน้ำมันมากนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ กับการเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์ใช้ขนของบ้างนะคะ ใช้งานกันสะดวกสบายค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าพี่ๆสนใจคันนี้นะคะ โปรดติดต่อเดียเพชรยนต์นะคะ 095-998-9961 ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เดียเพื่อเป็นกำลังใจในการหารถดีๆ มาทำคลิปดีๆ ให้พี่ๆชมกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ